ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเริ่มแล้ว 26 จังหวัดขณะนี้ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง ในช่วงบ่ายของวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ กับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝน 26 จังหวัด ที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่ จังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี ลพบุรี นครสวรรค์ นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ส่วนฝนมากที่สุดในวันนี้ อยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ฝน 20% ของพื้นที่ ส่วนภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน 10% ของพื้นที่ และภาคเหนือ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง เนื่องจากในวันนี้จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนในช่วงเช้า ขอให้ระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อน ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ และในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ประกอบกับมีความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน แผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศาเซลเซียส ยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียส หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ